ຈົ່ງຮ່ຳຮຽນຢ່າ
ຄ້ານ
ຄ້ານ ຫຼານ
ຫຼ້າ ຈຶ່ງ
ຫຼານຫຼ້າຈຶ່ງຮຸ່ງເຮືອງ ຈື່ເນີ
เราจะคุยกับคุณครูคูนวิไลนะคะ เคนกิติศักดิ์ ครูจากสปป.ลาว ตอนนี้คุณครูอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ แล้วก็เป็นครูใหญ่ที่ทำงานเรื่องการเรียนรู้อยู่ เดิมเนี่ยที่ลาวเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงสอบนะคะ ก่อนที่จะปิดเทอม แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ย รัฐบาลของสปป.ลาวก็สั่งให้หยุดทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีมาตรการรณรงค์ให้ทุกคนอยู่บ้าน ก็คิดว่าวันนี้เราคงจะได้ยินเสียงที่คุณครูคูนวิไลเนี่ยจะเล่าให้เราฟังว่าตอนนี้คุณครูเองแล้วก็โรงเรียนเนี่ยได้ทำงานอะไรกันบ้างนะคะ กับพ่อแม่แล้วก็ชุมชนในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆที่อยู่ที่บ้านหรือว่าติดอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในครั้งนี้ค่ะ เย้
อ่า
ค่ะ ดีใจเด้อ สบายดี งามหลาย อยู่บ้าน
แม่นแล้วมาเฮือนแล้ว มาเฮือนแล้ว อยู่ห้องการเขาเจ้าบ่บ่อยากให้อยู่หลายคน
มาเฮือนแล้ว ตอนนี้ที่สถานการณ์ที่ลาวเป็นไงบ้างคะ
อ่า เดี๋ยวนี้ อ่า ทางทางขั้นเทิงเพิ่นจะมอบหมายให้มาทางทางผู้อำนวยการทางนายครู แล้วก็ทางบ้านเนาะ อ่า ที่โรงเรียนเราสังกัดอยู่นะต้องดูแลเบิ่งโรงเรียนตนเอง แต่ทั่วประเทศทุกคนครูนี่ต้องให้เวียกบ้านนักเรียนของตนเองแต่ละชั้นเรียน โดยที่ว่าให้นักเรียนได้ไปเรียนอยู่บ้านมีพ่อแม่ให้การช่วยเหลือ และครูเฮาหั้นจะเป็นผู้ติดตามเนาะโดยที่ว่าถ้าหากพ่อแม่ผู้ใดมีแบบนี้แหละอาจารย์วิดีโอคอลบ่หรือว่ามี Messenger มี ไลน์ มี WhatsApp นี่นะแล้วให้ให้ส่งสิ่งที่ลูกตนเองเฮ็ดหรือว่าถ่ายรูปเวลาลูกเรียนหนังสือนะคืออ่ะคือเฮาส่งให้สุรชัยแล้วสุรชัยจะส่งให้อาจารย์เห็นบ่อันนั้นแม่นวิดีโอสำหรับนักเรียนเฮาที่ว่าเขาเจ้าเรียนแล้วพ่อแม่เขาเจ้าถ่ายวิดีโอส่งมาให้ในครูว่าได้สอนลูก
เนื้อ
วา
วา
เตะ
เตะ
มี
มี
ขวา
ขวา
พวกหลานอ่านได้แล้วบ่
ได้
อ๋อสันอ่านได้แล้ววันนี้นะครูจะให้พวกหลาน
แล้วมีบางนักเรียนที่พ่อแม่เขาเจ้าเบิ่งโทรภาพเห็นว่านักเรียนชั้นปหนึ่งจะจะอ่านไปกับครูเวลาครูสอนออกโทรภาพเลย
ตอนที่คุณครูประชาสัมพันธ์เรื่องนี้กับพ่อแม่นี่ทำยังไงกันบ้างคะ ขอความร่วมมืออะไรกันยังไง
ฉะนั้นพวกเราได้ให้ในครูเฮาแต่ละชั้นเรียนนี่นะอ่าขึ้นขึ้นบทเรียนแต่ละห้องหั้นนะว่าอ่าวิชาภาษาลาวจะให้นักเรียนเรียนแต่บทใดฮอดบทใด เขาจะให้ครูขึ้นและคณิตศาสตร์เด้เรียนฮอดบทใดหาบทใด แล้วบทฝึกหัดท่านก็ให้เขาเจ้าอ่าแก้ตาม เขาเอิ้นว่าตำราเรียนเนาะมันจะมีบทฝึกหัดอยู่ในหั้นแล้วก็เขียนคำแนะนำให้นักเรียนแล้วก็อัดให้ผู้ละใบละใบ อ่าอัดเวียกบ้าน แล้วก็อัดแจ้งการของกระทรวงว่าอ่าเนื่องจากพยาธิจังซี่นี้ให้พ่อแม่นักเรียนอันพัก สอนลูกอยู่บ้านอย่างนะเขาจะอัดเป็นสองอย่างให้พ่อแม่นักเรียนไปเลยให้พ่อแม่นักเรียนมาเซ็นเอาในครูผู้ละสุดละสุด
เราติดต่อกับพ่อแม่อะไรยังไงในช่วงระหว่างนี้คะที่ทุกคนต้องอยู่บ้าน
ก็ส่วนหลายก็ติดต่อทางโทรศัพท์นี่แหละจ้ะ ติดต่อทางโทรศัพท์แบบส่ง WhatsApp ส่ง Messenger หากันนี่แหละถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละ จะจะมีโทรศัพท์ทุกบ้านเนาะแล้วเขาเจ้าก็โทรมาถามอ่าระยะว่างอาทิตย์แรกนี่ก็โทรมาถามว่าโรงเรียนเข้าแท้บ่อาจารย์อีหยังแต่ว่าเขาก็ได้ ติดประกาศอยู่อ่าน่ะโรงเรียนแล้วว่าจะพักต่อมาอีกฮอด วันที่สามเดือนห้า เป็นชุดที่สองนะ
เสียงของพ่อแม่เป็นไงบ้างคะเขาลำบากไหมในการสอนลูกที่บ้านหรือว่าเขาใช้เวลาไหนในการช่วยดูแลเด็กเป็นส่วนใหญ่
หลังครอบครัวเขาเจ้าก็พบความยุ่งยากในการหาอยู่หากิน แล้วก็คือคือคือสองประเทศเฮาหั่นแหละเนาะเข้าใจภาษากันละเรื่องค่าไฟนี่ก็ถือว่าหนักหน่วงเขาเจ้าก็มีการจมว่าอยู่ทางผู้ปกครองเฮาแต่ว่าเรื่องการเรียนการสอนลูกเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่มีปัญหา
คือพ่อแม่ดูแลลูกเต็มที่เลย
แม่นส่วนส่วนหลายส่วนหลายจะอ่านออกเขียนได้ก็ถือว่าบ่มีปัญหาเพราะว่าถ้าหากว่านั่นก็เป็นอ้ายเอื้อยที่อยู่มัธยมเขาเจ้าจะช่วยน้องเขาเจ้าได้
แล้วตอนที่เขาดูโทรภาพอยู่ที่บ้านก็เด็กๆเป็นคนดูแล้วก็พ่อแม่ดูด้วย อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เวลามีโทรภาพขึ้นมาเขาเจ้าก็โปรโมททางอ่าโทรโข่งแล้วก็ในบ้านนี่ก็ประกาศเด้ ทางโทรภาพแห่งชาติก็ประกาศออกว่าจะมีการสอนออนไลน์อย่างเด้อให้นักเรียนได้ เรียนรู้นำแล้วก็ให้พ่อแม่อย่างติดตามช่วยเหลือลูกแล้วก็บอก เรื่องเรื่องเวียกงานการเรียนการสอนนี้จะเน้นให้ในครูเป็นผู้ ติดตามนักเรียนตัวเอง
มันมีคำปรึกษาจากพ่อแม่ด้วยไหมว่าจะช่วยเด็กยังไงดีตรงนี้อาจจะแบบว่าเด็กช้าเด็กเร็วหรือว่าจะต้องฝึกฝนอะไรเพิ่มเติมมีสิ่งที่พ่อแม่ปรึกษากับครูร่วมกันเพิ่มไหมคะ
อ่าสำหรับเวียกตัวนี้แม่นเฮามอบให้ในครูประจำห้องเลยเด้ออาจารย์ ครูประจำห้องจะเป็นผู้พัวพันกับพ่อแม่นักเรียนโดยตรงแล้วในครูห้องใดที่ว่าลูก อ่านักเรียนตนเองหั้นนะ อ่าถือพ่อแม่ส่งวิดีโอให้เขาเจ้าเขาเจ้าก็จะส่งต่อมาให้เฮา เป็นผู้เบิ่งนำ
อืม อืม
และเฮาก็ได้ให้คำแนะนำเขาเจ้าตลอดว่าต้องช่วยเหลือนักเรียนแนวใดถ้านักเรียนมีปัญหาถามอีหยังหั้นนะเขาจะตอบนักเรียนแนวใด และเป็นหน้าที่ของครูประจำชั้นและ นอกจากเวียกตัวนี้แล้วครูประจำชั้นเฮาหกคนนะได้ไปช่วยกระทรวงคืออาจารย์ฮู้หั่นแหละ ฉะนั้นระยะนี้พวกเราจะเน้นเวียก การสอนออกโทรภาพช่วยกระทรวงเป็นอันหลักเลยกลับมาบ้านตอนแรกหลังจากสอนแล้วก็ต้องได้มาเคลียร์กับพ่อแม่นักเรียน
ครูเขาพอรู้ด้วยไหมคะว่าเอ๊ะคนไหนเรียนช้าเรียนไวเนี่ยแล้วพอใช้วิธีการอย่างเงี้ยมันต้องช่วยเหลือเพิ่มเติมอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครูเขาเจ้าจะฮู้นักเรียนเขาเจ้าแน่นอนแล้วว่าผู้ใด อยากอ่อนบ่อนใดเนาะควรปรับปรุงบ่อนใดเขาเจ้าก็ได้ให้คำแนะนำพ่อแม่นักเรียน ตอนที่เขาแจกเวียกบ้านทำอิฐแล้วก็แนะนำพ่อแม่นักเรียนว่าถ้ามีปัญหาอย่างที่ว่าช่วยเหลือลูกบ่ได้น่ะให้ส่งคำเว้าหรือว่าให้โทรศัพท์ถามนายครู มีจำนวนนึงก็โทรศัพท์ ถามเลยเพราะว่าเขาเจ้าลิ้น Facebook บ่เป็นก็มีหั้นนะ เขาก็ได้ให้นายครูเขาแนะนำว่าให้โทรศัพท์อันน่ะลงกับเขาเจ้าและแนะนำเขาเจ้าทางโทรศัพท์ เพราะว่าทางโรงเรียนเราจะจ่ายค่า อ่าบัตรโทรศัพท์ให้นายครูเขาทุกคนในแต่ละเดือน
ตัวของโรงเรียนเองเนี่ยต้องปรับตัวเยอะไหมคะกับวิธีการสอนแบบใหม่เลยอะที่จะไม่เจอหน้าเด็กๆแล้วแล้วต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อันอันเรื่องนี้ทำอีเฮาก็บ่ฮู้ดอกอาจารย์ว่าเราจะต้องได้มาสอนออกโทรภาพเพราะว่าพวกเราได้เกี่ยมกับนายครูของของเราก็คือให้เวียกบ้านแล้วก็ออนไลน์ระหว่างพ่อแม่นักเรียนกับครู Messenger อิหยัง WhatsApp หากันซื่อๆ แต่บัดนี้ความรีบด่วนของกระทรวงศึกษาเนาะ อ่าเพราะว่าโรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียนตัวแบบ อ่าแห่งหนึ่ง ของประเทศว่าซั่นซะเพิ่นก็เลยขอความช่วยเหลือจากพวกเราว่าเดี๋ยวนี้อยากให้อ่าคือข้าพเจ้านี่แหละเนาะอาจารย์คุณวิไลน่ะต้อง ต้องเอาครูมาสอนออนไลน์ช่วยพวกเราได้บ่เพราะว่ามื้อนั้นรัฐมนตรีเพิ่นแจ้งการแล้วก็เพิ่นให้สวสบ่อนที่ว่าออกตำราหั้นนะบ่อนเอื้อยไปเขียน แบบเรียนน่ะห้องประชุมด่วนเลยว่าเดี๋ยวนี้สิช่วยกันได้วิธีใดฉะนั้นการสอนออกโทรภาพนี่ก็อาจจะมีอันบกพร่องอยู่เนาะเพราะว่าเรื่องการเตรียมอุปกรณ์เฮาก็ยังบ่ท่วงบ่ทันย้อนว่ามันเป็นเวลาอันรีบด่วนแล้วก็ไวนอกจากไวแล้วคนการพัวพันกันเพิ่นก็บ่ให้อยู่กายเฮาสิบคนแล้วก็ สิปรึกษาเวียกงานกันก็อยากพบปัญหาฉะนั้น ในครูของของโรงเรียนพวกเฮาน่ะกับอำนวยการเนี่ยต้องได้ลมกันตลอด
ให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยดูแล้วก็สามารถสะท้อนความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์กลับมาได้ว่าดูอันนี้แล้วเป็นอย่างไร เด็กๆก็สะท้อนได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้เด็กน้อยก็ได้เด็กน้อยเขาก็ให้พ่อแม่เขาแหละว่าโอ้เฮาคือเฮาคือบ่เห็นตัวนี้หยังพ่อแม่เขาเจ้าก็จะคอมเมนต์มาเนาะคือกันกับการอ่าสอนคณิตศาสตร์คือกันคือสมมุติว่ามีครูเขาสอนไปผู้นึงเนาะว่าสี่เทื่อสิบห้าเท่ากับ อ่าหกสิบยกตัวอย่าง และบัดนี้ครูที่สอนมัธยมเขาเจ้าก็คอมเมนต์มาว่าอ่าสี่เทื่อสิบห้านี่มันบ่แม่นหกสิบที่มันคือหลายกว่าท่านแม่นห้าคูณกันสิบห้าเทื่อแต่เวลาสอนประถมเขาจะบ่เว้าในนั้นเนาะสี่เทื่อสิบห้าหมายความว่าเอาสี่คูณสิบห้ามันจะออกหกสิบโลดแต่สั้นสั้นใหญ่กว่านั้นมันจะบอกว่าสี่ขึ้นกำลังสิบห้ามันจะเอาสี่ สี่ สี่ สี่คูณกันสิบห้าเทื่อมันจะออกมาหลายนะอาจารย์ตัวนี้เขาเจ้าก็คอมเมนต์มาคือกันเฮาก็ได้ช่วยกันแก้คือกัน เนาะมันวิธีการสอน
หลายที่ก็คงต้องหยุดอยู่บ้าน จะทำยังไงให้การเรียนรู้เนี่ยมันไม่หยุดอยู่เฉยๆ จะอยากให้ครูให้กำลังใจ แล้วก็อาจจะให้แค่แง่คิดอะค่ะ ว่าเอ๊ะเราควรจะทำอะไรได้ดีที่สุดนะตอนนี้ โดยเฉพาะบทบาทของครูหรือว่าผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
อ่า ปัจจุบันสิ่งที่เราเฮ็ดได้ก็คือว่า อ่า ผู้อำนวยการแต่ละโรงเรียนเนาะก็ต้องได้เบิ่งแยงชีวิตของครูเฮาหั้น อ่า ในความ อ่า ครูที่ว่ามันอยู่ในความรับผิดชอบของเฮาเนาะ เฮ็ดใดๆเขาเจ้ามีความขัดข้องเขาเจ้ามีสิ่งหยังขาดเขินเนาะก็ต้องได้ช่วยกันซะก่อนยามนี้ อันที่หนึ่ง อันที่สองมาเรื่องการเรียนการสอนนี่นะถ้าหากว่าเฮ็ดได้คือการสอนออนไลน์หรือว่าคือการให้เรียนบ้าน อ่า และให้นักเรียนส่งออกมาคือใดๆคือคือที่ว่าเว้าไปเนาะจ้ะเนาะถ้าเฮ็ดได้ก็อยากให้เฮ็ดแต่ละโรงเรียนถ้าหากว่า อ่า มันบ่มีก็จำเป็นเนาะจ้ะเนาะถ้าหากว่าบ่ได้พอเฮ็ดได้มีโทรศัพท์มีการสื่อสารหากันสะดวกสบายหั้นนะข้าพเจ้าคิดว่าหลายประเทศที่ว่าเฮ็ดได้คืออาจารย์ส่งรูปมาเนาะ อ่า นักเรียนกับครูเขาจะจะส่งรูปประสานกันหั้นนะจะได้ ตอนนี้ก็ถือว่าอยากให้ครูเฮานี่เป็น แกนนำให้เขาเจ้าในการเรียนรู้เนาะ ก็อยากฝากถึงครูหั้นน่ะเนาะ อ่า ครูเฮาก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ว่า อ่า รับผิดชอบต่อเด็กน้อยต่ออนาคตของชาติก็อยากให้ครูเฮานี่แหละสละตัวเองเนาะ อ่า ช่วยเหลือ อันใดที่ว่าเฮาช่วยเพิ่นได้เฮาก็ช่วยตามความสามารถของเฮา ก็คือพวกเฮาเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่แหละเนาะ
เราจะมีเวลากับเด็กเยอะมากๆเลย อยากให้คุณครูให้กำลังใจพ่อแม่หรือว่าเทคนิคง่ายๆในการส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆที่บ้าน ที่รู้สึกว่าจะช่วยลูกได้อะค่ะ
พ่อแม่หลายคนก็บ่สามารถที่ว่าจะสอนลูกได้คือในครูในครู ในครูเว้าหยังนักเรียนจะฟังหมดตามธรรมดา คันพ่อแม่เว้าก็บ่อยากฟังปานใดพ่อแม่เขาเจ้าก็ยังมีความร่วมตัวนี้แหละอยากให้เข้าโรงเรียนไวๆ อาจจะว่าก็อยากฝากถึงพ่อแม่นักเรียนให้อดให้ทนเนาะอันใดที่ว่าพอสอนลูกได้ก็ให้สอนสิ่งใดที่ว่าพ่อแม่ยังบ่เข้าใจก็สามารถติดต่อพัวพันถามครูเฮาได้เนาะครูเฮาก็ยินดีช่วยเหลือบ่ให้พ่อแม่นักเรียนท้อแท้ว่าอีกบ่โดนพยาธินี้ก็สิหมดไปละลูกหลานก็สิได้กลับไปเรียนนำนายครูพ่อแม่ก็สิมีความ อ่าดีอกดีใจเนาะให้อดทนสู้ซนอ่าผ่านผ่าไปด้วยกันแล้วก็ ให้เบิ่งแยงลูกตนเองนั่นแหละเนาะอันแนวใดลูกเต้าเฮาสิได้แล้วก็เฮาก็มีเวลาได้อยู่กับลูกเฮาหลายขึ้นเพราะว่าทุกคนได้อยู่บ้านหมดนี่ฉะนั้นก็อยากให้พ่อแม่นักเรียนนั้นได้เอาใจใส่ลูกตนเองตื้มมีอย่างในครูเฮาช่วยได้ก็แม่นให้พัวพันกับในครูเฮาตื้มเนาะ
ก็ฝากให้กำลังใจ ใช่ ให้กำลังใจคุณครูลาวทุกๆท่านรวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆตัวน้อยของเราเนอะที่เขาอย่างน้อยถือว่าโชคดีมากๆในสถานการณ์อย่างนี้ที่อยู่บ้าน แต่ว่าการเรียนรู้ก็ยังอยู่เนื่องอยู่ต่อเนื่องตลอดเวลานะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะ ว่าขอบคุณค่ะ คุณครูคุณวิไลเองเนี่ยโรงเรียนของคุณครูเนี่ยก็เป็นโรงเรียนของเรียกว่าโรงเรียนแกนนำ ในพื้นที่ของนครหลวงเวียงจันทร์คุณครูก็เลยเข้าไปได้มีบทบาทในการช่วยเหลือกระทรวงศึกษาธิการของลาวนะคะทำในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ทางไกลในช่วงที่เด็กๆส่วนใหญ่ติดอยู่บ้าน อันนึงที่ทางรัฐบาลลาวหรือว่ากระทรวงศึกษาทำอยู่ก็คือว่าการทำให้มีโทรภาพ เป็นการคล้ายๆเหมือนทำเป็นสื่อคลิปออนไลน์เนี่ยแต่ฉายผ่านโทรทัศน์ นะคะเขาเรียกว่าโทรภาพของเราเนี่ยให้เด็กๆแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยดูที่บ้านได้ จะมีการเอาหลักสูตรเนี่ยมาย่อยเป็นบทเรียนต่างๆ ในสามรายวิชาก็คือหนึ่งภาษาไทยสองคณิตศาสตร์แล้วก็สามภาษาอังกฤษ ทางกระทรวงก็จะมีคุณครูเนี่ยจากหลายๆโรงเรียนที่มาช่วยกันทำเนี่ยจะมาประเมินแล้วก็ศึกษา กันไปอย่างต่อเนื่องว่าเอ๊ะเราจะต้องปรับรายการยังไงที่ให้เข้าถึงและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน เมื่อเช้าครูก็ได้ประชุมกระทรวงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาพที่ฉายออกไปหรือเนื้อหาคอนเทนต์ที่มันจะ fit in กับเด็กๆได้เต็มที่มากขึ้นนะคะก็คือจะมีบทเรียนให้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเตรียมไว้ให้ตั้งแต่ก่อนปิดโรงเรียนก่อนจะถูกสั่งปิด เตรียมไว้แล้วก็จะเป็นแบบฝึกแบบอ่านต่างๆเนี่ยแจกจ่ายให้กับผู้ปกครองอ่ะช่วยเด็กๆในการอ่าน แล้วก็ควบคู่ไปกับโทรภาพที่เด็กๆดู วิธีทำงานก็คือว่าให้ครูเนี่ยแต่ละสายชั้นเนี่ยดูแลวิชาของตัวเอง แล้วก็ประกบในห้องเรียนของตัวเองเนี่ยเก็บเด็กให้ครบทุกคน โดยที่ว่าทำยังไงก็ได้ในสามวิชาเนี่ยให้เด็กได้เรียนรู้ พ่อแม่ก็จะมาช่วยเด็กในการอ่านการเขียนการเรียนเหล่านี้ถ่ายเป็นภาพวิดีโอก็ได้ ภาพนิ่งก็ได้ หรือส่งเป็นผลงานเด็กๆกลับคืนมาก็ได้ว่าเอ๊ะเด็กเนี่ยทำเรื่องของคณิตศาสตร์ทำแบบฝึกทำอะไรอย่างเงี้ยได้กลับมาก็จะส่งผ่านแอป ผ่าน ไลน์ หรือ Facebook ก็ได้ที่เท่าที่พ่อแม่จะมีเครื่องมือสื่อสารเหล่านี้อยู่ และรวมไปถึงการโทรศัพท์หาครู เพราะฉะนั้นถ้าเด็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องการอ่าน หรือพ่อแม่เองมีปัญหาเรื่องการสอน ช่วยเด็กที่บ้านเนี่ยพ่อแม่ก็สามารถปรึกษาครูผ่านตรงนี้ได้นะคะอันนี้ก็คือในบทเรื่องการเรียนการสอน อันนี้ก็เป็นภาพรวมจาก คุณครูคุณวิไลเคนกิติศักดิ์นะคะ ก็ต้องขอบพระคุณคุณครูที่มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆในครั้งนี้ค่ะ